ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยสนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพมั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ ท่านกำลังฟังเสียงทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์นะครับ ผมคุยกับท่าน ในเรื่องราวต่างๆ ทุกวัน ตั้งแต่จันทร์ถึงศุกร์ทางคลิปเสียงนี้นะครับ ถ้าเผื่อใครอยากจะฟังเรื่องอะไรอยากจะถามเรื่องอะไรก็แจ้งมาทางไลน์นะครับ @buan2494 ครับ ทีนี้วันนี้วันที่ 9 ธันวาคม 2568 ก็เรายังอยู่ในบรรยากาศของ งานเกษตรกำแพงแสน ประจำปี 2568 พี่น้องครับ งานเขาจัดมาตั้งแต่ 29-30 พฤศจิกายน และจะไปสิ้นสุดในวันพรุ่งนี้ คือวันที่ 10 ธันวาคม ที่เขาจัดช่วงนี้ก็เพราะว่าช่วงนี้มันจะมีวันหยุด คือวันที่ 5 และก็วันที่ 10 ปกติเขาจะเริ่ม 1 ถึง 10 แต่ปีนี้พอดีวันเสาร์วันอาทิตย์มันเป็น 29 30 เขาก็เลยเพิ่มเข้าไปอีก 2 วัน นะฮะ ทีนี้แน่นอนที่สุดบรรยากาศเวลามาเที่ยว งานเกษตรกำแพงแสน ท่านก็จะเห็นร้านค้าต้นไม้ นะครับ ตั้งเรียงรายกันเยอะแยะ เอามาโชว์เอามาแสดงเอามาขาย นะใครจะชอบกุหลาบใครจะชอบกล้วยไม้ใครจะชอบ ไม้ผลหลากหลายชนิดมีครบ ในงานนี้ นอกจากนั้น ก็ยังมีอาหารการกิน นะครับเครื่อง อำนวยความสะดวกในชีวิตประจำวัน ใครชอบสัตว์เลี้ยง ก็แวะไปดู ในโซนสัตว์เลี้ยง ใครอยากจะเล่นสวนสนุก ก็มีโซนสวนสนุกโดยเฉพาะ นะครับ แต่หัวใจสำคัญเนี่ย ก็จะอยู่ที่ การจัดนิทรรศการ ของ ภาควิชาต่างๆ คณะต่างๆ ที่เขามีการจัดนิทรรศการเอาไว้ เช่นคณะประมง นะฮะคณะสัตวแพทย์ แล้วก็นิทรรศการด้านวิจัยนวัตกรรมและบริการวิชาการซึ่งก็จะเกาะอยู่ตรง บริเวณสระวงกลม การแสดงนิทรรศการของกรมพัฒนาที่ดินแล้วก็หน่วยงานอีกหลายหน่วยงานศูนย์พืชผัก ก็มีผักขึ้นซุ้ม มาโชว์ นะศูนย์ส่งเสริมและฝึกอบรมการเกษตรแห่งชาติ ก็มีโครงการแนะนำอาชีพ ให้ท่านมาฝึกอาชีพ ระยะสั้น นะมาฝึกมาเรียน เสร็จแล้วก็สามารถ ไปใช้ความสามารถส่วนบุคคลของท่าน ไปต่อยอดสร้างเป็นอาชีพได้ แต่ทั้งหมดเนี่ยส่วนใหญ่คนมาก็จะเดินเล่นเดินซื้อข้าวของพักผ่อน อะไรไป ยกเว้นคนที่เกี่ยวข้องกับวิชาการแต่ถ้าท่านมาแล้วเนี่ย ผมอยากให้ท่าน หาโอกาส ไปเยี่ยมชมนิทรรศการ ด้านวิจัย <laughs> นวัตกรรม แล้วก็ บริการวิชาการ ทีนี้ หลายคนมาก็ดูได้ถ่ายรูปไปดูแต่บางคนก็ไม่มีโอกาส ได้มา วันนี้ทิดบ้วนบางประมาก็จะขออนุญาตหยิบยก เรื่องของผลงานวิจัยต่างๆนะครับ และในสูจิบัตรเขาก็จะเขียนข้อความไว้ว่า เกษตรศาสตร์กำแพงแสน แหล่งเรียนรู้ศาสตร์แห่งแผ่นดิน ถิ่นนวัตกรรมล้ำค่า สร้างสรรค์ปัญญาประดิษฐ์เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม นะครับ มีอะไรบ้างครับผมคงจะอ่าน เฉพาะชื่อหัวข้อ ให้ท่าน ได้รับทราบ ส่วนรายละเอียดนั้นท่านสามารถที่จะสืบค้น เพิ่มเติมได้นะครับ เอาอย่างหัวข้อ การเพิ่มประสิทธิภาพ การผลิตปลานิลเพศผู้ล้วน ด้วยอาหาร Hormonal Complex Micro Encapsulate นะครับเพิ่มประสิทธิภาพ ลดการใช้ฮอร์โมนเพื่อสิ่งแวดล้อมที่ปลอดภัย นี่ นะครับ ก็ โดยผลงานของคุณณัฐพงษ์ปานขาว สถานีวิจัยประมงกำแพงแสนคณะประมงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ คือเราก็คงจะทราบว่าปกติถ้าเราเลี้ยงปลานิลเนี่ย นะมันออกลูกเยอะแล้วลูกแล้วต้นมันไม่โต ตอนหลังเขาก็ทำเป็นปลานิลแปลงเพศ นะครับอันนี้เขาก็มีอาหารที่จะให้กับปลานิล แล้วก็มาหารายละเอียดดูได้นะครับในงานนะ หรือจะติดต่อภายหลังก็ตาม อีกเรื่องหนึ่งครับ อาโทคาปัส นะ ลาคูชา สารสกัดจากมหาด เพื่อสุขภาพและความงาม นี่อีกข้อหนึ่งนี่น่าสนใจ มะเขือเทศสีดาสายพันธุ์ใหม่ สีดาทิพย์7สีดาทิพย์นี่ ผู้ให้กำเนิดก็คือท่าน อาจารย์กรุงศรีตะธนี เพื่อนผมเองเกษียณอายุมาพร้อมๆกันนี่แหละ นะครับ จากสีดา1สีดา2นะมาเป็น ใช้อยู่นาน สีดาทิพย์4วันนี้พัฒนามาถึงสีดาทิพย์7แล้วครับ ก็หมายความว่าคุณลักษณะรายละเอียด มันจะเพิ่มมากขึ้น สมัยก่อนมะเขือเทศเราปลูกไม่ได้ในช่วงร้อน แต่สีดาทิพย์นี่ปลูกได้ เอาลงรายละเอียดซะหน่อย อย่างสีดาทิพย์7มีลักษณะการเจริญเติบโตแบบกึ่งเลื้อย ซึ่งเหมาะสมกับการปลูกในสภาพแปลง ทนทานต่อโรคใบหงิกเหลือง นะ TYLCV และโรคเหี่ยว ที่ชื่อว่า Bacterial Wilt ซึ่งเป็นโรคที่ก่อให้เกิดความเสียหาย ต่อพื้นที่การเพาะปลูกมะเขือเทศในประเทศไทย นอกจากนั้นยังสามารถเก็บรักษาผลผลิต ได้นาน มีรสชาติเปรี้ยว และรสชาติมะเขือเทศเข้มข้น ที่เรียกว่า TSS สูง มะเขือเทศสีดาทิพย์7นำไปประกอบอาหารได้หลากหลาย เช่นส้มตำยำ นะหรือจะทำต้มยำหรือสลัด ซึ่งจะเพิ่มรสชาติเปรี้ยวที่เป็นเอกลักษณ์ของมะเขือเทศสีดา นอกจากนั้นก็ยังทนต่อโรคใบหงิกเหลือง ทำให้เกษตรกรลดค่าใช้จ่ายในการใช้สารเคมีที่จะต้องฉีดพ่นป้องกันกำจัดแมลงศัตรูพาหะ และเป็นการลด สารเคมีตกค้างในผลผลิต นะครับ แล้วก็ลดการปล่อยคาร์บอนทางอ้อม แล้วก็มีความทนทานต่อโรคเหี่ยวเขียว เหี่ยวเขียวก็คือเหี่ยวแล้วใบมันยังเขียวอยู่ ซึ่งเกิดจากแบคทีเรีย นี่ครับนี่เป็นคุณสมบัติเด่นของสีดาทิพย์7ท่านก็ไปหาดูนะเจ้าของผลงานก็ คุณ เมฆวันใช่ไหมศรีจันทร์ ศูนย์วิจัยและพัฒนาพืชผักเขตร้อน ภาควิชาพืชสวน นะครับแล้วก็มีนิทรรศการ ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ผสมเดียว พันธุ์สุวรรณ6480นะครับ ก็เป็น ข้าวโพดที่ ลูกผสมเดียว พันธุ์สุวรรณ6480ก็ได้จากการผสมพันธุ์ระหว่าง ข้าวโพดไร่ พันธุ์แท้ เกษตรศาสตร์66หรือ KI 66กับพันธุ์แท้เกษตรศาสตร์67หรือ KI 67นะ โดยพันธุ์แท้เกษตรศาสตร์ได้มีการปรับปรุงพันธุ์มาตั้งแต่ปี 2558 แล้วก็เริ่มทดสอบผลผลิตของคู่ผสมพันธุ์สุวรรณ6480 นะฮะ6480 นะครับ ตั้งแต่ปี 2562 จนมาถึงพ.ศ. 2566 ได้รับการสนับสนุนงานวิจัยอย่างต่อเนื่องจากสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรองค์การมหาชนเป็นเวลา 8 ปี จนกระทั่งได้ข้าวโพดพันธุ์สุวรรณ 6480 เป็นพันธุ์ที่มีศักยภาพให้ผลผลิตดี นะครับ นอกจากจะปลูก พันธุ์นี้นะครับ สุวรรณ6480 นั้น นอกจากจะปลูกได้ในดิน ไร่ให้ผลผลิตเฉลี่ย 1,600 กิโลกรัมต่อไร่ แล้วก็สามารถจะปลูกในดินนาฤดูแล้ง เพื่อทดแทนการปลูกข้าวนาปรัง ในพื้นที่ภาคกลางเขต ชลประทานได้ด้วย โดยให้ผลผลิตเฉลี่ย 1,450 กิโลกรัมต่อไร่ ซึ่งเป็นการเพิ่มผลผลิตข้าวโพด ให้เพียงพอต่อความต้องการของภาคอุตสาหกรรมอาหารสัตว์ภายในประเทศแล้วก็ยังลด ปัญหาการผลิตข้าวนาปรังที่เกินความต้องการ ได้เป็นอย่างดี นี่ก็เรียกว่ามาปลูกเป็นข้าวโพดหลังนาก็ได้ นะครับนี่ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์พันธุ์ผสมเดี่ยว ชื่อว่าสุวรรณ6480นะครับ อีกหัวข้อหนึ่งครับ โครงการพัฒนาต้นแบบการผลิต และการจัดการในการผลิตอ้อยด้วยเทคโนโลยีฟาร์ม อัจฉริยะ นี่พี่น้องชาวไร่อ้อย ต้องมาดูเลย ว่าเขาทำยังไง ในระบบฟาร์ม อัจฉริยะ นะครับ อีกหัวข้อหนึ่งนะครับ การพัฒนาวัสดุเพาะกล้า โดยใช้แหนแดง ร่วมกับวัสดุ ทางการเกษตร เพื่อใช้ในระบบ เกษตรอินทรีย์ นะครับ อันนี้ก็น่าสนใจ คือเอาแหนแดง นะครับ มาทำเป็นวัสดุ เพาะ ปลูกพืชได้หลากหลายชนิด อีกหัวข้อหนึ่งครับ ก็เป็น หัวข้อที่ชื่อว่า แอนติเนม ชีวพันธุ์ ควบคุมโรครากปม และส่งเสริมการเจริญเติบโตของข้าว นี่ก็โดยรองศาสตราจารย์ดร.พรทิพย์ เรือนปาหนัน ภาควิชา โรคพืช คณะเกษตร กำแพงแสน นะฮะแอนติเนม ในรูปแบบ ชีวพันธุ์ นะครับ สามารถที่จะควบคุมโรครากปมของข้าว ซึ่งจะเข้าทำลาย นะต้นข้าว โดยเฉพาะคนที่ปลูกข้าว นะข้าวไร่ ซึ่งเป็นโรคนี้เยอะ ก็จะช่วยแก้ปัญหาได้ นะครับ นอกจากนั้น ก็มีการแสดงเรื่อง เทียนหอมจากสนบลูไอ นะครับโดยดร.เควิภาสุขเอี่ยม ภาควิชาธุรกิจท่องเที่ยวและการบิน คณะอุตสาหกรรมบริการ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ หัวข้อ การพัฒนาผลิตภัณฑ์การพิมพ์ผ้าด้วย วัสดุธรรมชาติ จากต้นชมพูพันทิพย์ เพื่อส่งเสริม การท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์มหาวิทยาลัยสีเขียว นะครับ นี่ก็เป็นหัวข้อที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเกษตรตรง นะฮะ รูปแบบการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ภาษาไทยเพื่อพัฒนาทักษะ การคิดเชิงวิพากษ์สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย นี่ก็ โดยอาจารย์ปรเมศ นะอุตรนิตโรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ คือมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ไม่ได้มีเฉพาะคณะเกษตร เนี่ยอย่างนี้ก็เป็นผลงานของคณะศึกษาศาสตร์ ผลการจัดการเรียนการสอนโดยใช้รูปแบบ KUSK Model ที่ส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ นี่ก็ผลงานของ โรงเรียนสาธิตเกษตรกำแพงแสน อ้าวไปอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ศักยภาพของโปรตีนจิ้งหรีด ไฮโดรไลเซส ต่อความแข็งแรง และสุขภาวะ ของผู้สูงอายุ นี่เป็นผลงานของ รองศาสตราจารย์ดร.จตุพรเพิ่มทรัพย์ทวี ภาควิชาวิทยาศาสตร์การกีฬา คณะวิทยาศาสตร์การกีฬาและสุขภาพ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสน นะครับ ก็ การเสริมโปรตีนจิ้งหรีด ไฮโดรไลเซต ร่วมกับการฝึกออกกำลังกายแบบผสมผสาน ก็จะมีผลเสริมฤทธิ์ ต่อการเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ ลดการอักเสบคุณภาพชีวิตในสตรีสูงอายุ ดีแสดงให้เห็นถึงแนวทางการดูแลสุขภาพผู้สูงอายุแบบยั่งยืน ผสมผสานกับการออกกำลังกายและนวัตกรรมโปรตีนจากแมลงกินได้ ก็คือจิ้งหรีด นะครับ ก็ได้รับการพัฒนาขึ้นมา น่าสนใจครับ นะเขาเอา จิ้งหรีดมาทำเป็นโปรตีนร่วมกับการออกกำลังกาย โครงการวมก โครงการวมวมกสู่การวิจัยและนวัตกรรม นะ อันนี้ก็ เป็นของคณะ ศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์ นะครับผมจะอ่านเฉพาะหัวข้อไปก่อนซึ่งวันเดียวก็คงไม่หมด อีกหัวข้อหนึ่งครับโครงการวิจัยเพื่อพัฒนาต้นแบบ การบริหารจัดการน้ำ เพื่อความยั่งยืน กรณีศึกษาลุ่มน้ำคลองสวนหมาก นี่ก็โดยรองศาสตราจารย์ดร.สมชายดอนเจดีคณะวิศวกรรมศาสตร์กำแพงแสน นะฮะนี่ท่านสนใจรายละเอียดก็มาครับ มาสอบถามนักวิชาการเขาโดยตรงหรือจะจำชื่อไว้ แล้วมาติดต่อภายหน้า นะครับ อีกหัวข้อหนึ่งนะครับ เครื่องวิเคราะห์ ธาตุอาหารในดิน แบบพกพา ด้วยเทคนิค NIR นะครับ โดยรองศาสตราจารย์ดร.รณฤทธิ์ ฤทธิรณ หัวหน้าห้องปฏิบัติการ Near Infrared Technology นะ ภาควิชาวิศวกรรมการอาหาร คณะวิศวกรรมศาสตร์กำแพงแสน นะครับ นี่ครับเขาก็มีรายละเอียด ในเรื่องนี้นะครับ น่าสนใจเยอะครับ เอาคงจะทันอีกสักสองเรื่อง นะ เครื่องวิเคราะห์ คุณภาพข้าว ในภาคสนาม แบบพกพา ด้วยเทคนิค NIR โดยนักวิจัยท่านเดียวกัน นะ คือรองศาสตราจารย์ดร.รณฤทธิ์ ฤทธิรณ ห้องปฏิบัติการ Near Infrared Technology เทคโนโลยีนะครับ นี่ ก็ ใครสนใจรายละเอียดนะครับมาดูกัน อีกเรื่องหนึ่ง ถั่วลิสงพันธุ์ KU ADA 20 ผลงานโดยดร.เจษฎาอุตรพันธ์ ภาควิชาพืชไร่นา อันนี้ ผม จะค่อยลงรายละเอียดให้ท่านทราบ ในวันต่อไป นะครับเพราะว่าวันนี้เวลาที่นำเสนอมันหมดลงเสียก่อน ไอ้นี่ผมหยิบมาพูดเฉพาะหัวข้อ ถ้าเผื่อว่าท่านมา ท่านก็ ติดต่อ เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าขอสูจิบัตรนิทรรศการด้านงานวิจัย นะก็จะมีรายละเอียดพวกนี้ ให้ท่านได้ไปศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมได้ ท่านชอบไหมครับถ้าชอบอย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม นะฮะใครยังไม่ได้กดติดตามช่วยกดติดตามให้อาจารย์บ้วนด้วย นะครับส่วนคนที่ต้องการติดต่อทาง LINE @buan2494 จะสอบถามปัญหาหรือว่าจะแนะนำรายการว่าให้พูดเรื่องอะไรก็เชิญนะครับวันนี้ก็ขอบคุณที่ให้เกียรติติดตามรับฟังครับ
ก่อนจากกันในวันนี้นะครับท่านผู้ฟังครับก็ขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนรายการทุกท่าน ปุ๋ยรุ่งอรุณเพิ่มพูนกำไรนะครับ ปุ๋ยในเครือประวิทย์กรุ๊ปนะครับท่านก็สามารถที่จะไปเลือกหาซื้อใช้กันได้ มีมากมายหลากหลายสูตรสำหรับในหลายพืช วันนี้ขอบพระคุณแฟนๆรายการที่เคารพรักทุกท่านที่กรุณาให้เกียรติติดตาม รับฟังรายการของเรานะครับ สวัสดีครับ
ประวิทย์กรุ๊ปขอแนะนำ ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุก มีให้เลือกใช้หลายสูตร ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุก ใช้น้อยงามทนผลดก ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุกปุ๋ยคุณภาพดีที่เกษตรกรมั่นใจสินค้าคุณภาพในเครือประวิทย์กรุ๊ป
ปุ๋ยรุ่งอรุณเพิ่มพูนกำไร เกษตรคนไทยใช้ปุ๋ยรุ่งอรุณผลผลิตติดดอกเพิ่มพูนปุ๋ยรุ่งอรุณเพิ่มพูนกำไร
ปุ๋ยรุ่งอรุณเพิ่มพูนกำไรใช้น้อยงามทนผลผลิตสูง
ปุ๋ยรุ่งอรุณเพิ่มพูนกำไร ปุ๋ยรุ่งอรุณเพิ่มพูนกำไร
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร